อะไรนะอยากร้องบ่าววี
เฮ้ยเปรียบกับพี่เป็นแค่ แป๊บนะครับแป๊บนะขอจับหน้าทุกคนไว้ คนพวกนี้คือคนที่ร้องเพลงบาวีได้ดังที่สุด
ให้ซ้ายฉันขวา ก็จะดื้อนิดนึงทำไม
อ้าวนี่กดอัดเหรออ้าวสวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับพวกเราเพิ่งไป sound check ที่งาน Siam Music Fest มาครับทุกคน ก็วันนี้อยู่ใน section ของการแต่งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมในบ้าน เจ็ดแปดเก้า เราเริ่มจากคนที่เป็นไฮไลท์ของงานวันนี้เลยนะครับผมที่แบบว่าต้องแต่งหน้าเลยเพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญมากนะครับผมก็คือคนนี้ครับเออนี่ครับคนนี้ครับนี่
สวยมาก
สวยมากครับจังหวะนี้อันนี้ครับก็เป็นช่างแต่งหน้าอีกคนนึงนะครับผม พี่ตั้งได้ไหม
แล้วแต่งยัง
เนี่ยพี่โบกแบบว่าโบกไปแล้ว
งั้นเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึง
มาสิ
หมายถึงแบบเออโบกซิกมาเป็นเพลงไม่ใช่
ทำอะไรไปแล้วบ้าง
พี่เอ่อ cushion อะไรอีกนะคอนซีลเลอร์ ใช่นั่นแหละหมดละ
ทำหน้าเฉยๆ ดีอ่ะ อยากหน้าเหมือนพี่ชีนะทุกคนแบบผิวดีอ่ะ
อ๋อ นึกว่าหล่อหล่อไหม
ไม่
แต่ถ้าสมมติว่าออกกล้องปุ๊บจะชมพี่ว่าหล่อไหม
ดีนะ
โต้เหรอ ที่จริงก่อนที่ผมจะแต่งหน้านี่ผมใช้สิ่งนี้ก่อนนะ
ผมก็ใช้เหมือนกันวันนี้ผมใช้สองรอบเลย
มันเลิศเนาะเธอ
เพราะว่ามันสี่ชั่วโมงไง
ใช่มันด้วยแล้วตอนแบบไป sound check มันมีแบบว่าแสงเสริงอะไรแดดๆอะไรนิดหน่อยผมก็ใช้นี่ครับทุกคน เดี๋ยวแล้วตรงนี้ก็จะเป็น time lapse ไม่ใช่อย่างนี้สิ
อ๋อ
ต้องมาทำเสียใจร้องไห้ฟังเพราะในตอนนั้นฉันเองเสียใจทุกวันเธอทำเอาใจฉันแทบพังไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ำๆบอกไปแล้วก็ไม่ฟัง
สวัสดีคนดูครับ
ตอนนี้พวกเราก็ complete look เรียบโอ๊ย นี่ complete look เรียบร้อยทุกคนนี่ เราวันนี้พี่เล็กแต่งตัวไงเนี่ย farmers
รู้สึกชุดเหมือนโตมันคือลูกโตมัน
อันนี้ total look นะ
วันนี้นะครับผมจะมาซ่อมรถคุณ
ฮะ
อ่าเมื่อเช้าไป sound check มาแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า แอบหวั่นใจนิดหน่อย
เพราะว่าอะไร
วันนี้คือประสาน ลายประสานพี่มิพี่มิวคนค่อนข้างยาก ก็เลยแบบว่า
ทำไมอ่ะ
โอ้ยทำไงดี แล้วแบบว่าเรามีเรามีการ sound check ไปแล้วแหละแต่ว่าก็ แอบหวั่นใจ
เฮ้ยแต่ครั้งนี้ไดมาแปลกละกันเฮ้ยคุณพระสุ
เอาเลยเหรอ
เข้ามาสิเข้ามาสิ
วุ่นวายมากตอนนี้
ไวรัลโอโบนะครับ ชอบมากครับ
อ่ะลองลองสักทีลองสักทีเร็ว
มันถึงให้ร้องเลย
เออมา
น้อยโอโบนะ
ที่จะเรียกกันแบบใครเขา ให้เราเป็นมากกว่านั้นก็ฉันจริงจังไม่ไหว ว่า มีในหัวใจ ไม่เอาอีกแล้วแค่เพื่อนคุย
เอาโอโบวันนี้เรามีแบบว่าปกติเราไปแบบทั้งโชว์แบบร้องและเต้นแต่วันเนี้ยเราเป็นแบบว่าร้องซะส่วนใหญ่ยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันมันคือเหมือนเราอยากขึ้นไปโชว์แต่เนี้ยตอนนี้มันรู้สึกว่าเราอยากไปหาทุกคนอยากไปร้องเพลงกับทุกคนครับเพราะว่ามันเป็นคาราโอเกะด้วยก็หวังว่าทุกคนอ่ะจะช่วยผมร้องนะครับ
พี่มีหนึ่งคำถามถ้าเราจะทิ้งหนึ่งสิ่งไว้ในปีนี้เราจะทิ้งอะไรไปบ้าง
เราจะทิ้งความทุกข์ทั้งหมดที่เรามีครับผมเพราะว่าเราจะขึ้นปีใหม่แล้วเหมือนรีกดปุ่ม restart เก็บแต่สิ่งดีๆมาสิ่งไม่ดีก็ทิ้งมันไปช่างมันเถอะแล้วก็ปีหน้าเก่าใหม่
ถ้าอยากทิ้งน่าจะเป็นเรื่องที่แบบตัวเองแบบว่าชอบคิดมากแบบว่าเรื่องที่แบบตัวเองเราอยากทิ้งให้แบบว่ามันจบภายในปีนี้แต่แค่รู้สึกว่า สิ่งนั้นนะมันทำให้เราโตขึ้นเหมือนกันนะแต่เราก็อยากทิ้งไปแบบว่าไปเริ่มต้นปีใหม่มีอะไรใหม่ๆให้ทำมากขึ้นมองหาสิ่งใหม่ๆมากขึ้น
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทาง
ไปที่สยาม
ไม่ใช่เราไม่ได้ไปอย่างนี้
เออไป
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับทุกคน
แต่ว่าตอนนี้ก็หนึ่งนะไม่ใช่คือเหมือนแบบเราเปิดคลิปขึ้นมาเพื่อพูดอย่างนี้อ่ะ
อ่า
เราต้องทำให้เหมือนเราไม่ทำอย่างนั้น
ต้องทำยังไง
ต้องหาเรื่องคุย
ต้องหาเรื่องคุย สมมติว่าอ่ะเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
เย้
วันนี้ที่หายไปทาง vlog เลยเพราะว่าขึ้นไปข้างบนบ้านเจ็ดแปดเก้าเพราะว่าเฟรมนอนบ้านเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ไปอยู่ในห้องตัวเองแล้วก็มัวแต่ ดูวิธีการแต่งหน้าดูในโทรศัพท์เอ้ยมันทำยังไงวะแล้วก็ลบหน้าแล้วก็ทำใหม่แล้วแต่งหน้าเองทำผม ไม่ได้ทำผมเองแต่งหน้าเอง
ช่างให้ใช่ไหม
ใช่วันนี้มีช่างให้นะครับ
แต่พูดถึงสมาชิก DICE แต่งหน้าเริ่มจะเก่งขึ้นทุกคนแล้วนะ
จริงไหม
ทักษะมันฝึกเหรอหรือยังไง
เรียนรู้จากพี่อโปกับพี่มินบ่อยแล้วก็พี่เนมกับพี่พี่เนมเลยที่เห็นบ่อยแล้วก็ดูใน YouTube
นี่พี่มินก็แต่งหน้าเองวันนี้
สวัสดีครับ
มีใครไม่ได้แต่งหน้าเองไหม
วันนี้ผมมีลูกค้าสองคน
แม่ตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
MADDOC มีเจแล้วก็เออมีคอปเปอร์เป็นนอกบ้านเขาเดินผ่านมาแล้วบอกแต่งให้มาแล้วก็มี JISANG ที่ touch up ครับเป็นช่างเสริม
ตอนนี้ลูกค้าผมมีคนเดียว
เออคือ
พี่ชี
เออ
เพราะว่าแต่งนานเกินคนอื่นเขาก็เลยรอไปแต่งกับคนอื่นแทน
ความจริงผมไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้นะผมก็
แล้วแต่งเยอะทำไมเสียเวลา
แต่นานสุดเลยนะเขาบอกมา
ไม่รู้ช่างเขาบอกให้เติม
ว้าวหล่อกว่านี้ก็ไม่มีเลย
เอ้ย
ไหนอเล็กลองพูดว่าเป็นผู้ชายที่แต่งหน้าเป็นอ่ะดียังไง
ดีที่เราสามารถ เรียกว่าอะไรอ่ะ
มันคือการดูแลตัวเองครับใช่ให้เราแบบว่า
ขั้นพื้นฐาน
ใช่ให้เรา look our best ได้เนาะ
ใช่ครับ ที่ผมไม่แต่งอะไรเยอะเลยผมแค่ ผมก็แต่งหน้าเองนะคอนซีลเลอร์ทาปาก
แต่วันนี้ดีมากเลยนะผิวเผลอเป็นงานผิวนะเนี่ยวันเนี้ย
คือพี่เขาผิวดีอยู่แล้ว
ผมผิวดีเพราะใช้มิสมิครับ
เออ สีอะไรสีอะไร
สีฟ้าด้วย
วันนี้อาโปแต่งให้ใครบ้าง
วันนี้แต่งให้ จีซัง พี่อารันแต่งให้ยาบาด้วย
ยาบา
ยาบาคือใคร
ยาบาคือโอโบ
ทำไมโอโบถึง
ทำไมโอโบยาบา
ไม่รู้ว่าเป็นสำเนียงหนู
ยาบา
เป็นบะหมี่
อ๋อ ผมก็นึกว่าอะไรยาบา
ก็คือโอโบที่เป็นการออกเสียงแบบยาบา
ยาบา ยาบา
มาถึงรายการชิมอาหารกับแมดดี้นะครับ วันนี้นะครับเมนูไข่กับ ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่อร่อยครับ เราจะมารีวิวกัน เริ่มต้นด้วยไข่แดง คือเวลาเรากินไข่แดงอ่ะ เราจะต้องกินทั้งหมดพร้อมกันคำเดียว เราต้องกิน เราต้องกินทั้งฟองให้หมดภายในคำหนึ่ง มันจะได้ไม่ล้น แล้วก็แบบไว้นะครับ เรามาชิมสิ่งนี้นะกับข้าว อืม
สมาชิกวงใดไม่ค่อยกินอาหารรสจัดกันเนาะ
หรอ
หรอหรือว่ามีใครกินจัด
มีแค่ผมกับพี่โอโบมีแค่ผมกับพี่โอโบมั้งที่อาจจะ
หรอ
ไม่ค่อยกินเผ็ด
แต่เวลาสั่งข้าวกองอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบ request แบบรสไม่ค่อยจัดกันซะส่วนใหญ่
เพราะว่าเวลาสมมติเราไปออกกองหรืออะไรเราไปทำงาน มันมันเสี่ยงนิดนึงอะพี่ถ้าแบบว่าเรากินเผ็ดอะมันอาจจะแบบว่าท้องเสียอะไร
อืมแล้วใครกินรสเผ็ดที่สุดใครกินรสจัดที่สุดในวงใด
อืมฮึ
ชีกินเผ็ดสุดแต่รสจัดสุดน่าจะอาโป
คือชีอะชอบซื้อเป็นไม่ใช่เป็นไฟดิ chips ชอบซื้อ chips แบบว่ารสชาติเผ็ดที่สุดในโลกอะมากินเล่นอะ
Ghost Pepper
อืม Ghost Pepper อะคือแบบโหดเกิน
อุ้ยน้องไข่ต้มเราเป็นคนที่กินรสเผ็ดที่สุดในวงเหรอเนี่ย
แต่หน้าพี่ชีดูแบบว่า
หน้าก็เลยแดงไงพี่
พี่มีหนึ่งคำถาม ถ้าเราจะทิ้งหนึ่งสิ่งไว้ในปีนี้เราจะทิ้งอะไรไปบ้าง
ทิ้งโทรศัพท์ไปแล้วครับเครื่องหนึ่ง แล้วก็คิดว่าจะทิ้งกระเป๋า
เป็นสิ่งของเหรอ
เป็นสิ่งของ
ทำไมล่ะ
เพราะว่ามาถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ก็คือเราทิ้งของไว้แต่เรายังเก็บความทรงจำที่เราได้ใช้ร่วมกับมันมา แล้วก็ทิ้งเรื่องแย่ๆทุกเรื่องครับผม แล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขในปีใหม่ครับ
เรื่องเงินครับ
เป็นเงินที่ทิ้งเราหรือเปล่า ลองคิดดีๆอีกทีนึง
เราหนูว่าเป็นเราแน่ที่ทิ้งเงิน
เออ
โดยที่เราไม่ค่อยคิดถึง ตอนเราหามามันเหนื่อยเนาะ แต่ว่าพอปุ๊บปั๊บปุ๊บหมดแล้วเราจะทิ้งเรื่องการเงินไปไว้เพราะว่าเริ่มใหม่ปีหน้า เป็นคนใหม่ เริ่มใช้ใหม่
เราจะทิ้งความทรงจำที่ไม่ดีครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าปีนี้ผมได้เจออะไรที่สวยงามมากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทิ้ง คือพี่ชีครับ
รู้สึกว่าหลาย ๆ คนพูดเรื่องทิ้งเรื่องไม่ดีอะไรเยอะแล้วยังไงก็ต้องทิ้งกันแล้วแหละ แต่เราเอาเรื่องย่อยๆมาเสริม เราอยากทิ้งขยะ
ถ้าเป็นพี่เลยพี่เลยจะทิ้งอะไรในปีนี้
ทิ้งขยะครับ
จากในห้อง
ทิ้งอะไรอีกอะ
ทิ้งอะไรอ่ะ
ผมอะไม่ค่อยชอบทิ้งชอบเก็บมากกว่า
เอ้ย
ฟันคุดครับ
คือทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมถึง MADDOC สูงจัง จริงๆเคล็ดลับอะคือ ทุกคนเคยเห็นงูไหม ที่มันจะแบบว่าลอกหนังออกมาแล้วมันจะโตตัวใหญ่ขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งหนังไว้ในปีนี้ แล้วผมก็จะสูงขึ้นปีหน้า
งอกใหม่
งอกใหม่งอกใหม่
หรือจริงๆแล้ว MADDOC เป็นงู
พยานนะ
ออโต้ตื่นเต้นหรือเปล่าตอนนี้ รู้สึกว่าออโต้กำลังโอ้ยออโต้กำลังตื่นเต้นอยู่
เพราะวันนี้เราเป็น feel คาราโอเกะทุกคนมันจะแบบว่าไม่ค่อยมีเต้น
มันเป็นอะไรใหม่ๆของ DICE เนาะ
ใช่เรายืนร้องอย่างเดียวเลยวันนี้เราก็รู้สึกว่าวันนี้น่าจะสนุกมาก เพราะว่าเราได้แบบว่าเดินเดินไปหาแฟนคลับทุกคน
เออ ตื่นเต้นไหมวันนี้เรามาแบบว่าในรูปแบบใหม่ๆของ DICE
ตื่นเต้นครับ วันนี้มาในรูปแบบร้องเพลง entertain ครับผม ใช่เดี๋ยวจะมา entertain ให้ทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกัน
อ่าสู้ๆนะ
คือช่วง talk อ่ะเราจะยึด concept ว่าเป็นเอ่อมาร้านคาราโอเกะกับเพื่อนเอาเป็น feel นี้ แล้วก็หลังจากจบ Yes Man ใช่ไหม ใช่เราเข้ามา
อ่า
ทำไมอ่ะ ไม่อยากลองพูดหรอ
เอาอันนี้จะยึด concept เหมือนที่บอกมันจะแบบ feel feel แล้ว
มันมันเล่นๆได้เลยมันจะ
เออเล่นๆมันจะ joy โอเค แล้วก็ใครฝั่งนู้นใครจะเป็นคนเข้ามาแบบ
ผมครับ
โอเค แล้วแค่ไหนแค่นั้นจบเดินเข้ารวมแล้ว ใครอยากพูดเข้าแถวอยู่
มามาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการในความของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว โอ้โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเป็นผู้เดียวมาโมนาลิซา
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปเล่นที่ Siam Music Fest แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ DICE เนี่ย ไปในโซนของคาราโอเกะนะครับ ก็ม่วนๆ joy ๆวันนี้ ไว้เรามาเจอกันเราจะได้เห็นวง PRIZE นะครับร้องเพลงแบบจริงจังแล้ว คือวันนี้ผมคาดหวังกับวง PRIZE มากเพราะว่าเป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบมากนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
ชอบขนาดนี้เธอลองคิดดูฝันไปอีกแล้วได้ได้ kiss you Can you not see what we can be เรื่องที่ฉันมีอยากให้เธอรู้แสนล้านปีฉันก็พร้อมจะรอ ถ้าต้องการก็แค่เธอนั้นบอกเพราะมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมให้หมดทุกสิ่ง
ยังไงนะ
เวอร์อะเวอร์เลยอ่ะ เวอร์
อะไรเวอร์คน
เยอะมาก อะไรอ่ะ ไม่ไม่ติดนี่ไม้อุ่นอ่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วคนเยอะมากเลยครับแบบน่าจะกำลังใจเยอะมากรู้สึกได้
ฉันเพียงต้องการได้ความของเธอเธอเธอแค่เพียง ผู้เดียวโอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวโมนาลิซาคนต่างใครคว้าเธอไม่เท่าแก่แววตาเธอนั้นมันน่าสนใจ Baby I'm alright for you tonight.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Siam Music Fest ก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
seven eight nine Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
ฉันแค่ต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว โอ้มามาโมนาลิซา
อ่ะโอเค คราวนี้เราจะทำการแบบร้องคนละท่อน
เฮ้ย
เฮ้ย เราจะกระจายให้พี่ๆทุกคนได้ร้องอย่างเท่าเทียมกัน โอเคไหม
โล่งใจที่ไม่ใช่คนละครับ
หรือว่าหรือว่าเราซาวเสียงก่อนไหมว่าพี่ๆอยากร้องเพลงอะไรครับ
เราซาวเสียงว่าพี่ๆอยากร้องโมนาลิซา
อะไรนะอยากร้องบ่าววี
เฮ้ยเปรียบกับพี่เป็นแค่วันไหน แป๊บนะครับ แป๊บนะ ขอจับหน้าทุกคนไว้ คนพวกนี้คือคนที่ร้องเพลงบาวีได้ดังที่สุด
เขาร้องดังมากนะทุกคน
คือนอกจากแฟนชานแล้วเนี่ย ก็ยังมีเพลงนี้แหละที่พร้อมกันของไนท์นะครับ โอ้ เป็นเรื่องที่ประทับใจนะครับ ประทับใจสุดยอดครับ
Amazing ขอดนตรีหน่อยครับพี่ๆ ผมขอฟังหน่อย
และนี่คือ
วางไมค์แล้วผมวางไมค์
ชั้นที่หนึ่งของ PRIZE ครับ
คนไหนก่อน
คนนั้นคนนั้น
ไหนคนไหนจะเป็นผู้
คนไหนคนแรกครับ
คนนี้เลยคนนี้เลย
มาล็อกล็อกแล้วครับล็อกไปแล้วครับ
มา
ร้อง
เออเราทุกคนเลย
ช่วยทีคิดถึงเธออีกแล้วแทบบ้าฉันควรต้องทำไง
ยังไงยังไงยังไง
ต่อให้มีกำแพงของผู้คนปิดกันเราไว้ฉันจะขอลองดูสักที
โมนาลิซาฉันเพียงต้องการได้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซาคนต่างไขว่คว้าเธอมาจ้องแต่แววตาเธอนั้นเป็นไม่สนใจ I'm alright for you tonight. มามาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอผู้เดียวมาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่ผู้เดียว โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอผู้เดียวมาโมนาลิซา
เอเนจีกันหน่อยเด็กลูกสาวอย่าให้เขารู้นะว่าเราไม่แปล
แม่อะไรนะ
ไม่อะไรนะ
แม่
ร้องไง
อ๋อยังไงบ้างวันนี้วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้าง
ยังไงดีพี่อโป
อืม
วันนี้นะครับเรามาทำเรียกว่าทำสิ่งใหม่
ก็คือ
ให้คนอื่นร้องแล้วเราเต้น
โทษ
เออ
การร้องคาราโอเกะ
ใครจะแก้ให้หน่อยไหม
คาราโอเกะ
เออ
วันนี้สนุกไหมทุกคนอาถามก่อน
สนุกมากเลย
อ่ะสำหรับพี่
อ่ะฮะ
พี่มีนซึ่งอะไร
ซึ่งพี่มินจะพูดอะไร
อ่าซึ่งพี่มีนก็คือพี่รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากแล้วก็เหมือนแบบ เราได้ออกเหมือนปกติเราจะขึ้นมาโชว์โชว์ตั้งใจโชว์แต่วันนี้เรา joy อ่ะเรา
joy
เหมือนเราเหมือนเราให้แฟนคลับมา
feel
entertain พวกเราอ่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่แฟนคลับชาวไพรร้องเพลงพี่วีเสียงดังมาก
ว่าสิ่งเนี้ย
ตกใจ
ยังไงครับพี่สัง
เฮ้ย อยู่นู่น
นี่
มีมุกปะเนี่ย
สิ่งเดียว
เออ
สุดท้ายนี้ก็เป็นการส่งท้ายปีของเราได้อย่างสวยงาม
และเป็นการเปิดปีใหม่สำหรับคลิปนี้ที่ทุกคนได้ดู
ปีใหม่นี้นะครับก็ที่ผ่านมาแล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอทุกคนเริ่มต้นปีอย่างสวยงามไปพร้อมๆกับพวกเราใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรเล็กน้อยเล็กน้อย
แล้วก็ถ้ามีโอกาสงานหน้าๆอีกนะครับก็อยากจะเห็นแบบว่าอารมณ์ energy อย่างนี้อีกถ้าสมมติเรามีโอกาสได้มา collab กับ PRIZE อย่างนี้
เราไม่ต้องมาคาราโอเกะก็ได้คือถ้าทุกคนมาเจอเรามาร้องเพลงกับเราได้เลย
คำหมอนคำหมอน
Come on Radio เนาะ
เออ
ใหม่วงไพรครับ
ถูกครับผม
ครับผมก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนแบบว่ามีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็สิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าสิ่งที่มันแย่ๆเนี่ยก็ขอให้แบบว่าหายไปนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับทุกคน
เจอกัน
สามารถ จ้างงานเราได้ที่ sunray at marketing dot co อย่างที่พี่พี่ Price เขาถือเอาไว้ทุกวันเลยวันนี้
โซเชียลมีเดียคือ dice underscore sunray แล้วก็ dice dot sunray นะคะ
ไปถึงตอนนั้นนะครับ ก็อย่าลืมมาฟังเพลงทั้งเก่าและใหม่ของเราด้วย เพราะตอนนี้คือยังต้องการคนในการ listening listening
พวกเราว่าถาโถมอะ
ถาโถมเลยพวกเราพร้อมรับแรงกระแทก
แล้วก็ใช่ครับวันนี้สนุกมากๆเลยสำหรับเรื่องงามยามดีวันนี้
ขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you
สามารถกดกระดิ่งกิ๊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 งกด subscribe ได้นะ
ไลค์ด้วยนะครับ